สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูเปิ้ลในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมาทดลองอะไรเอ่ย ดูสิคะมีอะไรอยู่ด้านหน้าครูเปิ้ลเอ่ย วันนี้ครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมาทดลองน้ำเดินได้นั่นเองแต่เอ๊ะสงสัยไหมคะว่าน้ำมันจะเดินได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะอันดับแรกก็คือแก้วน้ำนะคะ ต่อมา สีผสมอาหารสีอะไรก็ได้นะคะแล้วก็น้ำเปล่า ตามด้วย แกนกระดาษทิชชู่นั่นเองนะคะทีนี้เด็กๆมาดูวิธีทำนะคะ ก่อนอื่นเลยก็เราก็เอาน้ำเทลงไปในแก้วนะคะ เทไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะเทแค่ครึ่งแก้วก็พอนะคะจากนั้นเราก็ เอาสีผสมอาหารสีอะไรก็ได้นะคะที่เด็กๆชอบที่เด็กคิดว่ามันสวยนะคะเทลงไป ในที่เราเทน้ำลงไปแล้วนะคะ นะคะ มาดูสิ แก้วต่อมาเทน้ำแก้วเป็นแก้วนะคะ ครูเปิ้ลอาจจะเล่นสีนิดนึงนะคะเด็กๆ เราจะมาดูกันนะคะจากนั้นให้เด็กๆเอากระดาษทิชชู่มาพันเป็นม้วนๆนะคะ เรามาดูกันสิคะ ครูเปิ้ลจะพาเด็กๆทำนะคะ เอามาแล้วเราก็มันม้วนๆนะคะลูก ม้วนแล้วก็จุ่มลงไปในแก้ว2แก้วนะคะ เด็กๆลองทำได้นะคะลูก จุ่มลงไปนะคะแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะลูก แล้วแต่ว่าเด็กๆจะเอาความยาวเท่าไหร่นะคะหรือว่าความสั้นเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่เด็กๆชอบเลย จุ่มลงไปนะคะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะ ในขณะที่ครูเปิ้ลกำลังพันกระดาษทิชชู่ดูเด็กสังเกตสิคะว่าน้ำมันเดินได้หรือยัง สามารถทำเล่นได้ที่ทดลองได้ที่บ้านเลยนะคะ เด็กๆมาดูสิคะ ให้เด็กๆสังเกตเลยนะคะว่าขณะนี้น้ำกำลังเป็นยังไงคะ กำลังเดินขึ้นไปเข้าอีกแก้วหนึ่งใช่ไหมคะ การทดลองนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะให้เด็กๆนะคะไปลองทดลองดูที่บ้านนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมคะในขณะที่ครูเปิ้ลพาทำแต่ยังไม่จบนะคะครูเปิ้ลก็มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งมาให้เด็กๆได้ทำตามด้วย เดี๋ยวครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมาร้องเพลงพร้อมกับทำท่าประกอบในขณะที่รอการทดลองดูการทดลองของเรานะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วทำตามครูเปิ้ลนะคะ กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 52 บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรอีกรอบนะคะเด็กๆกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 52 บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร เป็นยังไงคะวันนี้ทั้งได้ทดลองแล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับครูเปิ้ลอีกนะคะทีนี้ครูเปิ้ลก็มีใบงานมาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะไปดูสิคะว่าเป็นใบงานอะไรเอ่ยนะใบงานสร้างสรรค์นั่นเองนะคะให้เด็กๆระบายสีและตัดภาพนะคะแล้วพับภาพกบ แล้วนำมานะคะให้น้องๆได้สนุกสนานนะคะเด็กๆลองทำดูในใบงานเราจะมีให้เด็กๆได้ทำกันนะคะสำหรับช่วงบ่ายนี้ครูเปิ้ลก็มีกิจกรรมในการทดลองมาให้เด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เด็กๆไปทดลองดูที่บ้านนะคะแล้วก็ลองสังเกตดูอย่าลืมอัดคลิปส่งเข้าในไลน์กลุ่มหรือว่าในไลน์ส่วนตัวคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูเปิ้ลก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย